วันถัดไปที่ East End ที่นี่จะมีฝุ่นควันโรงงานอยู่เป็นธรรมชาติ จนมองไม่เห็นท้องฟ้าสีฟ้าแต่เป็นสีเทา Flutterpage นั้นไล่ไปปลุกผู้คนในเมือง คนที่เธอตั้งใจจะปลุกเป็นพิเศษในวันนี้ก็คือมิสวิลสัน เพื่อไม่ให้เธอสายและโดนมิสเตอร์พิกอายลงโทษ แต่เมื่อเป้าหมายนั้นกลับไม่ตื่นทำให้ Flutterpage งุนงง เธอโดนเฟรดดี้เข้ามาบอกว่ามิสวิลสันนั้นไม่สบายอยู่ ซึ่งก็มีอาการแสบร้อนที่อก ซึ่งกำลังระบาดกันอยู่ในตอนนี้ หรือที่ทุกคนเข้าใจกันว่ามันคือคำสาปนั่นเอง Flutterpage เถียงเด็กหนุ่มกลับไปว่ามันไม่ใช่คำสาปนะ ยังไงก็ตามเด็กหนุ่มก็ไม่ฟังเธอ และยังคิดว่ามันเป็นคำสาปของฟ็อกแฮก Flutterpage นั้นถึงกับบอกว่าเด็กหนุ่มไม่ใช่เพื่อนของเธออีกแล้ว ก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายกันไป เธอมาที่บ้านของวิลโล Flutterpage มาที่นี่ไม่ใช่เพื่อมาส่งหอยทาก แต่เธอมาเพื่อขอโทษที่เธอได้ทำการบุกรุกเข้าไปในบ้านของวิลโลเมื่อวาน เด็กสาวมีการคุยไถ่ถามกับวายคาบังเคิลเรื่องของ Tooth Fairy ที่พวกมันไม่ยอมให้เข้าบ้านไปเมื่อวานนี้ เพราะเธอเห็นว่า Tooth Fairy นั้นเป็นคนดี และวิลโลก็ควรจะมีเพื่อนใหม่ แต่ยังไงก็ตาม พวก Critter นั้นไม่เห็นด้วยกับเธอ ไม่เพียงแค่นั้น มันยังไม่ยอมให้เธอเข้าบ้านไปในวันนี้อีกด้วย แต่แล้วพระเอกขี่ม้าขาวก็เข้ามา บริมลี่นั่นเอง พร้อมกับหญิงสาวแปลกหน้าอีกคนหนึ่งที่มีนามว่าแคโรไลน์ บาร์ตลีย์ เธอได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงความทรุดโทรมของสวนด้วยความสงสัยว่าหญิงสาวที่อยู่ในบ้านนี้หรือชาร์ลอตนั้นตกต่ำไปถึงขนาดไหนกันแล้ว เมื่อบริมลี่จัดการกับพวกคาบังเคิลได้สำเร็จ Flutterpage ก็ถึงกับฉงน เพราะที่ผ่านมาเธอไม่เคยโดนพวก Critter เหล่านี้ทำร้ายมาก่อน จากนั้นเธอได้ทำการทักทายหญิงสาวแปลกหน้า โดยที่เธอก็รู้สึกว่าหญิงสาวคนนี้ดูคล้ายกับวิลโลอยู่ ทั้งสง่างาม และดูคล้ายกับหงส์หญิงสาวคนนั้นทวนชื่อของวิลโลออกมาทำให้ Flutterpage รู้สึกว่าตนเองเผลอพูดชื่อของวิลโลไปหรอ ไม่สิ หรือว่าแคโรไลน์จะรู้จักกับวิลโลและได้รับอนุญาตให้พูดชื่อนี้ออกมาเหมือนกับเธออย่างนั้นหรอ แคโรไลน์เห็นท่าทีของเด็กสาว เธอก็รู้สึกกังวลว่า ในตอนนี้ชาร์ลอตของเธอเนี่ยนะ กลายเป็นคนยังไงไปแล้ว จากนั้นเธอก็กล่าวขอบคุณกับบิมลี่ และบอกว่าเธอจะจัดการกับเรื่องต่อจากนี้เอง บิมลี่จึงได้ชวน Flutterpage ให้ไปกับตนเองที่โรงพยาบาลต่อ เพราะ Tooth Fairy ต้องการความช่วยเหลือจากเด็กสาว ตัดมาทางโรงพยาบาลชั่วคราว Flutterpage ต้องแปลกใจกับภาพที่เห็น เพราะมันไม่ได้เป็นอาคารใหญ่ ๆ อย่างที่เธอคิด แต่มันกลับเป็นเหมือนงานวัดที่มีแต่คนป่วย บิมลี่ได้บอกกับเด็กสาวว่า นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลหรอกนะ แต่เป็นเหมือนกับศูนย์บรรเทาผู้ป่วยวัณโรคฉุกเฉิน London Emergency Relief Center of Special Tuberculosis patient แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม Flutterpage นั้นในตอนนี้เธอกลับสงสัยถึงเรื่องราวที่บ้านของวิลโลมากกว่า หญิงสาวร่างระหงนั้นเป็นใครกัน เธอไม่ได้ใส่ใจกับเหตุการณ์ข้างหน้ามากนัก จนมิสเตอร์ฟ็อกที่ได้ยิน เขาก็เดาว่าเด็กสาวกำลังพูดถึงแคโรไลน์สินะ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็คือดาวเด่นของการแข่งอูลูลูของเรานั่นเอง และที่สำคัญดูเหมือนว่าเธอจะเป็นเพื่อนเก่ากับฟ็อกเลดี้เสียด้วย มันจะดีมากเลยถ้าหากแคโรไลน์สามารถสืบได้ว่าวิลโลนั้นเกี่ยวข้องกับควันดำหรือไม่ การทุ่มเทในการทำงานหนักของมิสเตอร์ฟ็อกได้ทำให้บิมลี่รู้สึกเป็นกังวล ว่าจะพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่ฟ็อกนั้นบอกว่านี่ไม่ใช่เวลาพักผ่อน และได้ลากบิมลี่ไปทำงานต่อ ส่วน Flutterpage นั้นจำเป็นต้องหา Tooth Fairy ต่อเอง Flutterpage นึกย้อนถึงคำสอนของวิลโลที่ได้สอนเธอเกี่ยวกับการใช้สายลมเพื่อใช้ในการช่วยตามหา Tooth Fairy Flutterpage ได้ใช้พลังเวททำให้ตนเองลอยขึ้นไป เธอมองหา Tooth Fairy ที่พกของที่เรืองแสง และเธอก็เห็นมันในที่สุด พวกนางฟ้าน้ำนมที่อยู่ในขวดนั่นเอง เมื่อเธอเห็นแสงสีทองเหล่านั้น เธอก็บินไปหา Tooth Fairy ที่กำลังจะป้อนนางฟ้าน้ำนมเข้าปากคนป่วย และเมื่อเธอเจอกับ Tooth Fairy เธอก็บอกหญิงสาวไปในทันทีว่าพวกเราจำเป็นต้องรีบเคลียร์ท้องฟ้าแล้วล่ะ ตัดมาทางฝั่งวิลโล เธอแอบเปิดประตูออกมาด้วยความเศร้าเล็กน้อย เพราะมันเป็นช่วงเวลาผ่านมาสัปดาห์หนึ่งแล้ว ที่ผ่านมาเธอไม่ได้มีแขกรับเชิญมาเยอะนัก แต่ก็ไม่มีคนไหนเลยจะเป็นคนที่เธอคาดหวัง เด็กสาวที่เหมือนนกกระจอกตัวน้อยที่คอยบินกลับมาหาเธอเสมอๆ เธอตัดพ้อตัวเอง ก่อนจะเริ่มทำการเก็บกวาดสวนและเผากิ่งไม้เล็กน้อย จากนั้นจึงเผาข้าวของทิ้งไปบ้าง ข้าวของที่พวกเพื่อนบ้านชอบเอามาทิ้งในสวนของเธอ เช่น หนูตาย แอปเปิลเน่า อะไรต่างๆ นานา ทั้งหมดนี้เป็นเพราะทุกคนคิดว่าที่นี่เป็นบ้านของแม่มด แม่มดที่รับผิดชอบในเรื่องร้ายๆทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชุมชน ซึ่งมันก็เหมาะสมกับเธอแล้วล่ะ ในขณะที่เธอกำลังเคลียร์สวนอยู่นี้เอง ขาขวาปลอมๆของเธอก็ได้หลุดออกจากร่าง และกระเด็นไปอยู่ในทุ่งดอกมันสำปะหลัง ดินที่นิ่มและเปียก พร้อมกับร่างของเธอที่ล้มลงทำให้วิลโลต้องโวยและวาย กับขาที่ใช้งานไม่ได้ของเธอ ขาขวาจริงๆที่หายไปของเธอ เสียงตะโกนของเธอทำให้พวกคาบังเคิลเข้ามามุงดู แต่เธอก็ตะโกนไล่มันไป เธอใช้เวลาพักหนึ่งก่อนจะพยายามตั้งสติ จัดการตัวเองให้เรียบร้อย และตัดสินใจว่าเธอจะต้องการน้ำมันหล่อลื่น เพื่อมาปรับปรุงขาปลอมข้างนี้ ในที่สุดเมื่อเธอสามารถลุกขึ้นยืนได้สำเร็จ เธอก็เดินออกจากรั้วบ้าน และมุ่งหน้าเข้าไปในเมือง ในเมืองริเวอร์แบงค์ เมื่อเธอมาถึงร้านที่เธอตั้งใจ ร้านกลับปิดอยู่ เพราะว่าคนขายนั้นไปหาหมอ หรือก็คือ Tooth Fairy นั่นเอง ดังนั้นวิลโลจึงคิดว่าถ้าไปหา Tooth Fairy ก็จะได้เจอกับเจ้าของร้าน และจะได้ช่วยรักษาอาการแปลกๆในตัวเธอด้วย แต่เมื่อเดินมาได้ไม่นานเธอก็ต้องหยุดพักทำให้เธอได้เห็นกับใบปลิวของการแข่งขันอูลูลูที่ปลิวมาติดเท้าเธอ ยังไงก็ตามหญิงสาวปฏิเสธที่จะสนใจทุกอย่าง จะงานแข่ง จะโรคป่วย อะไรก็ตาม เธอแค่ต้องการจะซื้อของที่เธอต้องการเท่านั้น เช่น เมือกหอยทาก แต่อยู่ๆ ในจังหวะที่เธอบ่นๆอยู่นั่นเอง เธอก็เห็นร่างเงามืดๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำ อาจจะเป็นแค่เชือกเก่า รองเท้าเก่า แล้วทำไมถึงไม่เป็นหงส์ดำกันนะ อยู่ๆ ก็เหมือนกับว่าวิลโลจะพูดคุยกับใครบางคน เสียงนั้นบอกกับวิลโลว่าเธอควรจะออกมาจากบ้านบ่อยๆนะ จะได้มีโอกาสพบกับหงส์ดำยังไงล่ะ และหงส์ดำเองก็จะได้ถูกพบเห็นโดยเธอ หงส์ดำนั้นจะมองเห็นได้ก็ต้องอยู่ใต้แสงเท่านั้น ซ้ำร้าย เสียงนั้นยังบอกอีกว่า ทุกครั้งที่วิลโลสบถหรือด่าทอ นั่นก็คือการที่เธอพยายามด่าทอตัวเองถึงความล้มเหลวที่ตัวเองประสบ เสียงนั้นรู้ดีว่าวิลโลคิดถึงการเป็นหงส์มากแค่ไหน และวิลโลเองก็ควรจะสยายปีกเพื่อไปแข่งขันอูลูลู เพื่อที่เธอจะได้เหรียญทองมาครอบครอง สุดท้ายเธอก็กลับมาสู่โลกความเป็นจริงอีกครั้ง ภาพเบื้องหน้าของเธอกลับมาเป็นภาพของหงส์ดำในน้ำอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับเสียงเรียกของเด็กสาวที่เข้ามาทักเธอ รีบบอกให้เธอหนีจากหมอกดำที่กำลังมุ่งหน้าไป แต่วิลโลนั้นปฏิเสธที่จะฟังเสียงของเด็กสาว และพยายามมองไปยังร่างของหงส์ที่เธอกำลังมองอยู่ แท้จริงแล้วมันคือหงส์ขาวที่เปื้อนไปด้วยเขม่าวดำต่างหาก ซ้ำร้ายมันยังตายไปแล้วด้วย เด็กสาวพยายามเรียกสติของวิลโลอีกครั้ง แต่หญิงสาวคนนั้นก็ยังจมอยู่ในภวังค์ของตนเอง เธอไม่ใช่หงส์ดำ ไม่ได้พิเศษอะไร เป็นแค่คนพิการเท่านั้น จังหวะนั้นเองที่เด็กสาวได้เห็นขาของวิลโล พร้อมกับทูธแฟรี่ที่อยู่ห่างไปไม่มากนัก เมื่อฟัตเตอร์เพจได้เห็นขาของวิลโล เธอก็รู้สึกเศร้า ในขณะที่ทูธแฟรี่นั้นได้แต่ชื่นชมว่า วิลโลนั้นเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าที่เธอคิดมาก วิลโลบอกเพียงแค่เธอจะกลับบ้าน โดยฟัตเตอร์เพจก็เสนอจะไปส่ง แม้ว่าเธอจะติดธุระไล่หมอกดำกับทูธแฟรี่อยู่ก็ตาม แต่เธอก็ยังตั้งใจจะไปส่งวิลโลต่อ จนวิลโลต้องสะบัดมือของเด็กสาวออกจากตัวของเธอ และขออยู่ตามลำพัง สุดท้าย เธอก็เดินกลับบ้านไปเพียงคนเดียว ปล่อยให้ฟัตเตอร์เพจยืนร้องไห้อยู่กับทูธแฟรี่ ตัดมาทางแคโรไลน์บาร์ลีย์ เธอเล่าถึงเรื่องราวของการแข่ง Fall Ritual เป็นอีเวนท์ที่นิยมที่สุดในการแข่งขันของอูลูลู และแชร์ลอตนั้นเป็นอัจฉริยะ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ซ้ำร้าย พระเจ้ายังได้ส่งโค้ชที่มีปีกดำแสนสวยเข้ามาช่วยเธออีกต่างหาก โค้ชลาเวนเป็นคนที่สอนท่วงท่าและจุดไฟให้กับแชร์ลอต จนอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อ 10 ปีที่แล้ว และได้พรากขาของเธอไป โค้ชลาเวนได้เคยมอบเมล็ดดอกไม้ให้เป็นของขวัญกับความขยันของวิลโล เดาว่าวิลโลนั้นได้ปลูกมันรอบๆบ้านของเธอ ตอนนี้ดอกไม้เหล่านั้นดูเหมือนจะสะท้อนความรู้สึกของคนปลูก และในวันนี้ดอกไม้เหล่านั้นดูเหมือนจะเหนื่อยล้ามากกว่าวันที่ทูธแฟรี่มาก่อนหน้า แคโรไลน์ที่ยืนอยู่หน้าบ้านของวิลโลกล่าวจบ เธอก็หันมาส่ายหน้าให้กับทูธแฟรี่ มันจะบอกว่าวิลโลยังไม่อยากจะให้เธอเข้าไปพบวันนี้ ฝั่ง Flutterpage นั้นไล่จับหอยทากก็มีคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องเล่าของแคโรไลน์ ส่วนทูธแฟรี่ก็ได้แต่ขอบคุณที่สละเวลาซ้อมมาเพื่อช่วยพวกเธอ แคโรไลน์นั้นได้แต่ยืนยันเรื่องหนึ่งว่า ชาร์ลอตนั้นไม่เกี่ยวข้องกับหมอกดำแน่ๆ ซึ่งทูธแฟรี่ก็เชื่อในคำพูดนั้น แคโรไลน์จึงได้ใช้โอกาสที่ทูธแฟรี่ขอบคุณเธอ ด้วยการขอร้องทูธแฟรี่ให้ทำอะไรบางอย่างให้กับเธอ นั่นก็คือจะทำอะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ ช่วยนำชาร์ลอตออกมาจากหลุมที่เธอฝังตัวเองเอาไว้ที จะพังประตู จิกผม ระเบิดบ้าน ทำได้หมดเลย ขอแค่อย่าปล่อยให้เธอขังตัวเองเอาไว้ในบ้านโง่ๆนั่นก็พอ จากนั้นเธอจึงได้บอกกับทูธแฟรี่ต่ออีกว่า ชาร์ลอตนั้นยอมให้ทูธแฟรี่เข้าบ้านได้แล้ว เธอสัมผัสได้ ทูธแฟรี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัย เพราะดูเหมือนว่าแคโรไลน์เนี่ยจะรู้จักที่นี่เป็นอย่างดีเลยนะ เคยมาที่นี่ก่อนหรือเปล่า แต่แคโรไลน์ก็ไม่ได้ตอบอะไร แล้วเดินจากไป Flutterpage รู้สึกได้เลยว่าแคโรไลน์เองก็อยากจะเข้ามาในบ้านเหมือนกัน และในวันนี้ในถ้วยของทูธแฟรี่ไม่ได้เป็นพวกนางฟ้านม แต่เป็นหอยทากลาโนลินต่างหาก เมื่อทั้งคู่เดินเข้าไปในรั้วบ้านของวิลโล ก็เป็นเหมือนที่แคโรไลน์บอก ประตูนั้นไม่ได้ล็อก วิลโลกำลังกินข้าวอยู่ โดยไม่สนใจมารยาทและไม่รับแขก ไม่สนใจทูธแฟรี่ที่เข้ามาทักทายเธอเลย แต่เมื่อทูธแฟรี่เห็นถึงพฤติกรรมการกิน เธอก็ต้องเตือนหญิงสาวว่า กินแต่ไขมันกับน้ำตาลจะทำให้ปวดท้องได้นะ มิสโอฮาแกน ยังไงก็ตามวิลโลก็ยังกินต่อไป จากนั้นทูธแฟรี่จึงได้ชวนคุยต่อว่า ตนเองนั้นเลือกให้คนเรียกตัวเองว่าทูธแฟรี่แทนนามสกุลแคมเปล แล้วชาร์ลอตน่ะ อยากให้คนเรียกว่าวิลโลมากกว่าหรือเปล่า หรือจะอยากให้เรียกว่าชาร์ลอตโอฮาแกน ชื่อของนักกีฬาชั้นยอดของอูลูรู ประโยคนั้นทำเอาซะวิลโลนี่ล่อนจานใส่พื้นเลย เธอไม่พอใจที่ทูธแฟรี่พูด เพราะเธอเป็นแค่คนพิการเท่านั้น และปฏิเสธชื่อชาร์ลอตอีกด้วย เธอไม่เกี่ยวข้องอะไรกับอูลูรูทั้งนั้น แต่ทูธแฟรี่เถียงกลับมาว่า เฮ้ย การแข่งขันอูลูรูเขาไม่ได้ห้ามคนพิการแข่งนะ ทั้งคู่เริ่มถกเถียงกัน เพราะความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เนื่องจากวิลโลรู้สึกว่ามันน่าอายที่จะไปโชว์ความพิการของตนเอง และไม่ต้องการจะฟังความเห็นของทูธแฟรี่ แต่ทูธแฟรี่นั้นบอกวิลโลว่าก็แค่แสร้งทำเป็นซึนเท่านั้นแหละ ยิ่งทำให้วิลโลยิ่งโกรธและอยากจะไล่ทูธแฟรี่ออกไปด้วยซ้ำ เพราะจริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้เชิญเข้าบ้านมาสักหน่อยหนึ่ง ยังไงก็ตามทูธแฟรี่ที่เธอมาที่นี่ก็เพราะว่าฟัตเตอร์เพจเป็นคนขอร้องเธอ เธออยากจะมาขอโทษแทนฟัตเตอร์เพจทำเอาซะวิลโลเนี่ยงงไปเลยว่าจะขอโทษอะไร ทูธแฟรี่ได้วางขวดหอยทากที่ฟัตเตอร์เพจเตรียมให้กับวิลโลนะคะ วางไว้บนโต๊ะ เนื่องจากฟัตเตอร์เพจกลัวว่าวิลโลจะโกรธตัวเอง เธอจึงต้องนำมาให้แทน วิลโลพอได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยโดนเด็กเกลียดเข้าแล้ว แต่ทูธแฟรี่ก็บอกว่าไม่จริงเลย อันที่จริงแล้วฟัตเตอร์เพจเนี่ย ไม่อยากจะหักอกวิลโลต่างหาก <laughs> จากนั้นทูธแฟรี่ก็ได้บอกถึงเรื่องราวที่เธอได้ฟังมาจากแคทลี่หรือแคโรไลน์นะคะ ทูธแฟรี่ก็ถามวิลโลต่ออีกว่าตัวเธอน่ะให้อภัยฟัตเตอร์เพจหรือยัง ซึ่งวิลโลก็ยั้งตัวเองประมาณบ่นว่าแบบฟัตเตอร์เพจมันเป็นยายจุ้นจ้านวุ่นวาย แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยยายตัวจุ้นเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนแล้วไปอยู่ที่โรงพยาบาลหรอ คิดมากไปเอง เด็กอะไรก็ไม่รู้ พอทูธแฟรี่เห็นว่าวิลโลเนี่ยมีท่าทีอยากจะเจอฟัตเตอร์เพจก็เลยหยอกถามไปว่าอยากเจอใช่ไหมเนี่ย วิลโลก็รู้สึกหงุดหงิดนะที่โดนหยอก แต่เธอก็ยอมรับว่าเธอรู้สึกผิดที่ทำตัวแบบนั้นกับฟัตเตอร์เพจไปเมื่อก่อนหน้า พอทูธแฟรี่ได้ยินก็เลยเฉลยเลยฟัตเตอร์เพจอยู่หน้าประตูเอง ไปขอโทษดิทำเอาซะวิลโลเนี่ยชะงักเลยค่ะ ฝั่งฟัตเตอร์เพจก็แอบดูจากขอบประตู ดวงตานั้นมองดูเหตุการณ์ว่าจะมีวี่แววของอันตรายไหม เธอเป็นเหมือนลูกหมาตัวน้อยๆหงอยๆแอบอยู่ตรงหน้าประตู วิลโลก็เลยยอมให้ฟัตเตอร์เพจเข้ามาในบ้านในที่สุด แต่ยังไม่ทันไรแค่เข้ามาในบ้านปุ๊บฟัตเตอร์เพจก็ร้องไห้แล้ว เมื่อวิลโลเห็นแบบนั้น แม้ว่ามันจะยากสำหรับเธอมากๆ แต่เธอก็ตัดสินใจที่จะพูดออกไปว่าตนเองนั้นขอโทษ และไม่ควรทำตัวแบบนั้นกับฟัตเตอร์เพจผู้ฟังอย่างทูธแฟรี่ก็ได้แต่แอบพยักหน้าอยู่เล็กน้อย โดยที่ไม่พูดอะไรออกมา ฟัตเตอร์เพจพอได้ยินวิลโลขอโทษ เธอก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้นแล้วพุ่งเข้าไปกอดวิลโลเอาไว้ ในขณะที่ทูธแฟรี่ก็เลิกใส่ใจและไปสนใจดูภาพวาดการแสดงของอูลูรูบนกำแพงแทน เมื่อฟัตเตอร์เพจสามารถง้อวิลโลได้สำเร็จ หรือวิลโลจะเป็นฝ่ายง้อฟัตเตอร์เพจก็ตามแต่ เธอก็ได้เสกฟัตเตอร์เพจให้ออกจากตัวของเธอ แต่เธอยังไม่สามารถลุกขึ้นยืนด้วยตัวเองได้ ทำให้ฟัตเตอร์เพจต้องถามว่าขอให้ตัวเธอเนี่ยได้ช่วยวิลโลให้ลุกได้ไหม ซึ่งวิลโลก็ยอมรับการช่วยเหลือนั้น และในวันนี้วิลโลรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยก้าวหน้าเยอะเกินไปแล้วในเรื่องความรู้สึก จึงอยากจะขอให้ทั้งคู่นั้นกลับไปได้แล้ว เพราะว่ายังไงซะทั้งคู่ก็ยังมีภารกิจต้องไปไล่จับหมอกดำอีก ยังไงก็ตามฟัตเตอร์เพจนั้นยังมีเรื่องอยากจะคุยต่อ ซึ่งนั่นก็คือเธออยากจะบอกกับวิลโลว่าให้กินให้เยอะขึ้นนะ ไม่อยากให้วิลโลผอมไป วิลโลก็ได้แต่แบบแงะแขนฟัตเตอร์เพจออกจากเอวฉันอะไปไปไป และในที่สุดทั้งสองคนก็ออกจากบ้านของวิลโลไปค่ะ วันถัดมา ก็มีการเล่าถึงปัญหาของหมอกในวิทยุ ก่อนที่จะตัดมายังสองเกลอค่ะ บิมลี่และมิสเตอร์ฟ็อกที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในถังขยะ ทั้งคู่ถกเถียงกันเล็กน้อยก่อนจะเห็นเป้าหมาย นั่นก็คือกะลาสีเรือคนหนึ่งที่ถือเชือกอยู่ในมือ สิ่งที่มิสเตอร์ฟ็อกต้องการ จนถึงขั้นมาซ่อนอยู่ในถังขยะนี้ก็คือเชือกนั่นเอง แต่เมื่อกะลาสีมาจนถึงถังขยะ แทนที่เขาจะโยนเชือกทิ้ง เขากลับสาดน้ำเมือกปลาใส่ถังขยะ ทำเอาซะบิมลี่รู้สึกเสียชาติเกิดเลย ก่อนมิสเตอร์ฟ็อกจะอธิบายถึงเหตุผลที่พวกเขามาซ่อนอยู่ตรงนี้ มิสเตอร์ฟ็อกได้สะสมข้าวของต่างๆเอาไว้ แตร ที่รดน้ำ ถ้วยเลี้ยงปลา ซึ่งสำหรับเขาเนี่ยนะ มันไม่ใช่ขยะ แต่เป็นของสำคัญสำหรับการประดิษฐ์ของเขา และเขาก็ได้เข้าไปขอเชือกดีๆ จากกะลาสีโดยตรง ทำเอาซับบิมลี่กังวลว่าเพื่อนของเขาเสียสติไปแล้วหรือยัง ตัดมายังสถานที่ที่รับพนันแห่งหนึ่งในครอสสตรีท ผู้คนกำลังลงโหวตว่าใครจะเป็นผู้ชนะของการแข่งคัดเลือกอูลูรู และสองหนุ่มของเรา มิสเตอร์ฟ็อกกับบิมลี่ก็มาถึงที่นี่เช่นกัน แต่ทั้งคู่นั้นมาทำงาน การที่พวกเขาพยายามฝ่าฝูงชนทำให้ผู้คนนั้นผลักกันไปกันมา สร้างสถานการณ์ให้ตำรวจรู้สึกกังวล การผลักกันไปกันมานั้นทำให้ผู้คนเริ่มทะเลาะกัน และตำรวจได้ตัดสินใจตามบิมลี่และมิสเตอร์ฟ็อกออกมา เมื่อพวกเขาออกมาจนถึงที่โล่งก็ได้ตัดสินใจเข้ามาจับกุมทั้งคู่ ในขณะที่บิมลี่กำลังกังวล แต่มิสเตอร์ฟ็อกนั้นกลับดีใจที่ได้เชือกมาแล้ว โดยไม่ทันรู้ตัว เขาก็โดนตำรวจใส่กุญแจมือ ทำเอาซะทั้งคู่ช็อกไปเลย ก่อนที่ตำรวจคนหนึ่งจะจำได้ว่า อ้าว เดี๋ยวนะ นี่มันมิสเตอร์ฟ็อกนี่นา ทำเอาบิมลี่ต้องงงเลยว่า เดี๋ยวนะ คุณจำมิสเตอร์ฟ็อกได้เหรอ มันจะมีหมวกพูดได้สักกี่คนกันในที่แห่งนี้ ไม่สิ หมวกพูดได้กี่ใบ ทำไมตำรวจถึงจำเขาไม่ได้ พี่ตำรวจก็เลยต้องขอโทษขอโพย เนื่องจากหมอกมันหนามาก ทำให้มองไม่ออกว่าใครเป็นใครในแวบแรก แต่ถึงยังไงก็ตาม ตำรวจก็ต้องขอสอบปากคำทั้งคู่อยู่ดี เนื่องจากพฤติกรรมที่มีท่าทีเหมือนโจรของพวกเขา แต่มิสเตอร์ฟ็อกก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ขโมยอะไร เพราะนี่คือสิ่งที่เขาจะเอามาจัดการกับปัญหาของหมอกต่างหาก ทำให้พวกตำรวจนั้นได้แต่ยิ้มให้กันและกัน ก่อนจะขอโทษและจากไป การสนทนานั้นทำให้เด็กสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ๆได้ยิน เธอเข้ามาถามฟ็อกและบิมลี่ว่า พวกเขาจะช่วยขจัดหมอกจริงๆหรอ นั่นหมายความว่าพวกเขาจะสามารถช่วยแม่ของเธอได้ด้วยใช่ไหม ทำให้ท้องฟ้ากลับมาสดใส และช่วยจัดงานอูลูรูใช่หรือเปล่า แต่แทนที่เขาจะตอบคำถามของเธอ เขากลับกางถุงข้าวของที่เขารวบรวมของเอาไว้เนี่ยนะลงบนพื้น ทำให้บิมลี่ต้องสงสัยว่าฟ็อกจะทำอะไรเนี่ย เด็กสาวเองก็เข้ามามองด้วยเช่นกัน ชายหนุ่มได้เปิดใช้อุปกรณ์ของเขา มันมี spark ขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะโชว์ว่ามันได้ผล มันดูดฝุ่นเข้าไป เขาได้ทำการสร้างเครื่องกรองอากาศได้สำเร็จ จากนั้นชายหนุ่มจึงชวนเด็กสาวให้มาช่วยเขาสร้างสิ และเธอก็ตั้งใจจะชวนทุกๆคนในลอนดอนให้มาช่วยเขาด้วยเช่นกัน ตัดมาทางฝั่งบ้านวิลโล วิลโลกำลังซ้อมอยู่ เธอกำลังซ้อมกระบวนท่า Floral Ritual โดยการใช้ริบบอนอยู่มาเป็นชั่วโมงชั่วโมง โดยมี Flutterpage อยู่ด้วย และ Flutterpage ก็ดูเหมือนจะเคยชินกับอารมณ์ร้ายๆของวิลโลขึ้นมาบ้างแล้ว เธอถึงขั้นจดเลยว่าในทุกๆ 32 ชั่วโมงนั้น วิลโลจะโมโห Flutterpage บ้าง ต้นไม้บ้าง มดบ้าง ดอกไม้ เธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมวิลโลต้องแกล้งเป็นคนใจร้ายด้วย ทั้งนั้นที่จริงๆแล้วก็ใจดีจะตายไป แต่แล้ววิลโลก็ซ้อมพลาด ทำเอาซา Flutterpage ต้องเข้าไปดูแล ตอนนั้นเองที่มีร่างปริศนาเข้ามาถามว่าวิลโลกำลังซ้อมเพื่อรอบคัดเลือกหรอ เมื่อ Flutterpage เห็นเธอก็รีบทักทายทันที คุณหงคนสวยคนนั้นนี่นา แคโรไลน์นั่นเอง ตัดมาทางฝั่ง Tooth Fairy นะคะ ตอนนี้กำลังดูแลคนป่วย และด้วยความช่วยเหลือจาก Tooth Fairy กับ Foundation ทำให้พวกพยาบาลกับหมอรู้สึกดีขึ้น เพียงแต่ Tooth Fairy ยังหวังอยู่ว่าจะสามารถขจัดคำสาปหมอกได้เสียมากกว่า เช่นเดียวกันกับพวก staff ที่อยากให้หมอกนั้นหายไป เพื่อที่ทุกๆคนจะได้ดูการแข่งขันอูลูลูด้วยกัน ในจังหวะนั้นสิ่งที่ Tooth Fairy สนใจกลับเป็นโปสเตอร์ที่แปะอยู่บนหัวเตียงคนป่วยอันหนึ่ง แม้ว่าโปสเตอร์นั้นมันจะเก่าและดูเลือนลาง เกินจะเห็นหน้าตานักกีฬาได้ชัดๆก็ตาม แต่นางพยาบาลนั้นจำได้อย่างดี เพราะนี่เป็นนักกีฬาคนโปรดของคนป่วยคนหนึ่งที่เธอสะสมรูปเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจ โปสเตอร์เล็กๆที่คั่นหนังสือหรือแม้แต่ในกระเป๋าก็ตาม แฟนคลับคนนั้นมักจะพูดถึงนักกีฬาคนนี้อยู่เสมอๆ ทำเอาซะ Tooth Fairy อยากรู้เลยว่าคนคนนี้คือใครกัน เพราะมันมีรูปลักษณ์รูปละม้ายคล้ายคนที่เธอรู้จัก กลับไปทางฝั่งบ้านของวิลโลนะคะ แคโรไลน์ก็เข้ามาทักทายวิลโลและขอเข้าไปในบ้าน แต่วิลโลก็ประชดประชันแคโรไลน์กลับและไล่ให้กลับไป แคโรไลน์ก็ปากแซบกลับไม่สนที่วิลโลไล่เธอ เพราะว่าเธอมาที่นี่เพียงเพราะเธอต้องการจะพบเพื่อนเก่าเท่านั้น กลับกันวิลโลกลับรู้สึกว่าแคโรไลน์มาที่นี่เนี่ยก็มาเพื่อถ่มถุยคู่แข่งคนเก่าสินะ พูดได้เลยว่าวิลโลนั้นไม่อยากจะคุยกับแคโรไลน์ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เธอหันกลับไปหา Flutterpage เพื่อซ้อมกันต่อ วิลโลยังส่งสายตาให้กับ Flutterpage ประหนึ่งจะให้สมุนร่วมกันสะบัดหน้าไล่แคโรไลน์ไปด้วยกัน แต่ Flutterpage ก็โดโดใส่วิลโลค่ะ ซ้ำยังถามด้วยว่าทำไมวิลโลถึงทำแบบนี้ล่ะ ก็แคโรไลน์ก็แค่อยากจะเต้นกับวิลโลไม่ใช่หรอ และถึงแม้วิลโลจะเมินทำเป็นไม่เห็นแคโรไลน์ยังไง แต่ Flutterpage ก็ยังจะหักหน้าแล้วบอกว่าแคโรไลน์อยู่ตรงนั้น นี่ไงตรงนี้เนี่ย ยังไม่พอยังบอกด้วยว่าถ้าไม่ได้เจอกันนานแสดงว่าแคโรไลน์จะต้องคิดถึงวิลโลมากๆแน่ๆเลย เมื่อได้ยินความโลกสวยวิลโลก็ต้องสวนฟัตเตอร์เพจกลับไปเลยว่าโลกนี้มันจะมีคนดีแบบนั้นได้ยังไงล่ะคุณขายายนี่น่ะมาเพราะว่ามีจุดประสงค์อื่นแน่ๆแคโรไลน์เห็นช่องก็บอกเลยว่าฟัตเตอร์เพจพูดถูกนะฉันน่ะคิดถึงเธอจริงๆวิลโลแต่นั่นไม่ใช่แค่เหตุผลเดียวหรอกเพราะว่าจริงๆที่มาที่นี่อ่ะก็เพราะว่าแคโรไลน์เองก็อยากจะท้าวิลโลอยากจะรู้ว่าวิลโลอยากจะสู้กับเธอไหม ตัดกลับมาทางทูธแฟรี่ก่อนนะคะแม้ว่านางพยาบาลจะจำชื่อของนักกีฬาคนนี้ไม่ได้แต่สุดท้ายทูธแฟรี่ก็ลองพูดดู ชื่อ ชาร์ลอตโอฮาแกนใช่ไหม ชื่อที่พยาบาลเองก็แทบจะลืมไปแล้วเพราะนักกีฬาคนนี้ได้หายไปนานหลายต่อหลายปีและก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าหายไปไหนแต่ใช่ชื่อนี้แหละมาทางฝั่งวิลโลนะคะตอนนี้เธอรู้สึกโกรธมากที่แคโรไลน์เนี่ยกล้ามาท้าเธอให้กลับไปแข่งกับเธอในสภาพนี้ขาพิการพิการแบบนี้แล้วก็ไล่แคโรไลน์กลับ แต่แคโรไลน์ก็โต้กลับด้วยการใช้ริบบอนเนี่ยนะคะ ฟาดผ่านวิลโลไปเลยฟู่ไปหยิบแก้วชาแล้วก็กลับมาหาตัวเองจิบชาแบบเนิบๆแก้วชาไม่หกสักหยดหนึ่งและไอตอนยกขึ้นมาจิบดวงตานี่ก็จดจ้องมองวิลโลเลยแบบปานจะกลืนกิน จากนั้นก็พูดต่อด้วยว่าไหนเธอบอกว่าที่นี่ไม่มีชาไงจ๊ะเนี่ยแบบว่าแก้วนี้อ่ะกำลังแบบว่ารสชาติกำลังดีอุ่นกำลังดีถูกจริตฉันมากเลยล่ะเธอกรรมการสนามฟัตเตอร์เพจค่ะเห็นปุ๊บชื่นชมความสามารถของแคโรไลน์เลยเก่งมากอะพี่ทำได้ไงเนี่ยน้ำไม่หกสักหยดวิลโลได้ยินกรรมการชมก็ฉุนนิดๆและเหน็บไปเลยจ้าเก่งเนอะจับของในระยะ10 เมตรได้แต่ขอโทษนะท่วงท่าไม่สวยพออะคุณ แล้วยังคอมเมนต์เพิ่มอีกด้วยนะคะว่ามีจุดไหนที่ควรจะแก้อีกทำให้แบบแคโรไลน์แบบจุกแล้วก็แบบว่า แล้วยังไงฉันต้องขอบคุณไหมที่เธออุตส่าห์ช่วยแนะนำให้เนี่ย วิลโลแซบต่อฮะบอกไม่ต้องก็เธอซ้อมมาเยอะก็เก่งขึ้นแหละจากตอนยุคนั้นน่ะเกือบดีแล้วเกือบอะนะยังไงก็เก็บแก้วแล้วก็ไปซะไปมาจังหวะนี้ฟัตเตอร์เพจก็นึกว่าจะไปจริงค่ะโบกมือให้เลยแคโรไลน์ก็แบบอ่ะโอเคยอมกลับก็ได้ก่อนที่จะโดนวิลโลถามมาว่าท่านั้นน่ะนะเธอเรียนมาจากชั้นในงานเบลเทนใช่ไหมแค่นั้นแหละแคโรไลน์ที่กำลังจะก้าวเท้าไปเบรกเลย ยังไม่พอวิลโลยังพูดต่อว่าแคโรไลน์เนี่ยนะเลียนแบบทุกๆท่วงท่าของเธอได้ดีมากเลยเลียนแบบได้เหมือนทุกสเต็ป เล่นเอาซะแคโรไลน์หน้าแดงแดงซะจนฟัตเตอร์เพจยังมองเห็นวิลโลก็ยังถามต่ออีกว่าอันนั้นคือตั้งใจทำใช่ไหมคืออยากให้ฉันยอมรับในตัวเธอใช่ปะคือแคโรไลน์ก็เหมือนเดิมแหละนะขยันแต่ยังขาดความงดงามและนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้แคโรไลน์อ่ะไม่เคยชนะเธอได้เลย เพราะว่าแคโรไลน์ขาดเรื่อง sense ความงดงามยังไงล่ะ ด้วยคำพูดที่เหมือนกับมีดมากรีดแทงใจของแคโรไลน์ทำเอาซะเธอพูดไม่ออกเลย วิลโลยังบอกอีกว่าแคโรไลน์ไม่ควรจะมาก๊อปท่าเก่าๆของวิลโลนะ แต่ควรจะหาท่าของตัวเองต่างหาก ในที่สุดแคโรไลน์ก็ทนไม่ไหวแล้วค่ะ สวนกลับความมั่นหน้ามั่นโหนกของวิลโลไปเลย คุณรู้ไหมคะว่าฉันเนี่ยนะชนะมากี่รางวัลแล้วฮะ แล้วคอยดูเลยนะ อูลูลูเองก็จะเป็นของฉัน ชื่อของฉันน่ะแซงชื่อของเธอมานานแล้ว ตัวเก่งการแข่งขันที่ไม่มีคู่แข่งเหลือแล้วนะ ฉันน่ะ เธอตกยุคไปนานแล้วคุณ สถิติที่เธอเคยได้ในสมัยก่อน ตอนเนี้ยมันก็แค่มาตรฐานธรรมดาของนักแข่งหน้าใหม่เท่านั้นแหละ แต่ใช่ ฉันน่ะเรียนท่านี้มาจากเธอ รู้ไว้ซะว่าท่าพวกนั้นมันไม่ได้ perfect เธอน่ะโดนแซงไปแล้ว เธอเป็นแค่ดาวตกที่พุ่งมาแล้วก็ดับไป ฉันคือพระอาทิตย์ ชื่อของฉันจะอยู่ไปตลอดกาล พูดจบแค่นั้นละค่ะ วิลโลเนี่ยหันมายิ้มเลย ยิ้ม ยิ้มสวยๆ แล้วก็ตอบสั้นๆ ตามนั้น เป็นพระอาทิตย์ไปนะคะคุณ แล้วก็ปล่อยฉันไว้ตามลำพังได้แล้ว แทนที่แคโรไลน์จะเป็นผู้ชนะ แต่เธอกลับได้แต่ยืนนิ่งค่ะ แล้วก็เงียบชะงักไปอย่างนั้น เธอตกหลุมพรางของวิลโล ทำให้เธอต้องพูดจาที่ไม่ดีออกไป เธอเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ มาทางฝั่งเด็กสาวที่จะช่วยมิสเตอร์ฟ็อก เธอเป็นหลานของนางพยาบาลที่กำลังคุยกับทูธแฟรี่อยู่ก่อนหน้านี้ ทั้งคู่เองก็อยากจะคุยกับน้องอยู่พอดี เพราะอยากจะรู้ข้อมูลของวิลโลเพิ่มเติม แต่ในตอนนั้นเองมีสิ่งที่สำคัญกว่า ซึ่งนั่นก็คือโปรเจกต์ของมิสเตอร์ฟ็อกนั่นเอง เอาละค่ะ ก็จบไปกันแล้วนะคะกับสำหรับเนื้อหาตอนที่ 2 ของวิลโล โอ้ ยาวเลยเนาะบางว่านะคะวิลโลเป็นตัวละครที่ซึนมากๆเลย แล้วก็ ยังเหลืออีกตั้งหลาย part แน่ ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับบาร์กแล้วก็บอทบาร์กด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ